สวัสดีค่ะทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ The Florence Resort ตอนนี้ทำน่าจะสวยงามมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเช็คอินนะครับ อยู่ที่แม่น้ำแควนะจ๊ะ เดี๋ยวเดินไปถามเขาก่อน เดี๋ยวนั่งรอแถวนี้แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอากระเป๋าใหม่นะครับ นี่จุดเช็คอินนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมนี้ที่เราเช่ากันให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Florence Resort ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ เอกกี้ก็จะพาทุกคนนะฮะไปเช็คอินกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของโรงแรมรีสอร์ทที่เราพักกันนะครับ วันนี้นะฮะ บอกเลยว่ากิจกรรมแน่นปึกมากไปกันเลยจ้า ที่นี่นะครับก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะฮะ มีสระว่ายน้ำแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิตเนสนะฮะ ฟิตเนส เดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ย ฟิตเนสให้กับผู้ที่มาเข้าพักใช้ได้ฟรีด้วยนะครับ ฟิตเนสนะฮะ นี่ลักษณะนี้ที่ฟิตเนสนะครับ ส่วนในฟิตเนสลงไปปุ๊บเราก็จะมีในส่วนของทางเดินลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่จะเป็นในส่วนของร้านที่เป็นกาแฟร้านกาแฟแล้วก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้นะครับ ลงไปนะฮะ แล้วก็คุณโกโก้ก็กำลังตามมาด้านนี้นะฮะ ลงไปก็จะเป็นทางเดินลงลักษณะนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินลงไปกันนะครับ ลงมาถึงแล้วแล้วก็จะเจอที่ทางไปเช็คอินนะครับ ระหว่างที่เดินมาก็หอมกลิ่นกับข้าวมากเลยตอนนี้นะฮะ ทีนี้ก็เรานอนพักที่เป็นเราจองเป็นแพซึ่งเป็นแพใหญ่มากนะครับ ติดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะจ้า ไปจ้าเร็ว เดินลงมานะให้เลี้ยวขวานะ จะเจอจุดเช็คอินอย่างนี้นะ จุดเช็คอินแล้วก็ไปที่เช็คอินไปแจ้งชื่อ ตรงนี้สามารถที่จะเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ ทางนี้ก็เดินไปนะครับ มันก็จะมีในส่วนของราคาที่พักเดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนที่เราพาเข้าไปในห้องพักกันอีกทีนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คอินที่รีสอร์ทด้านนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ The Florence Resort เรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังจะมาเช็คอินแล้ววันนี้ลูกทัวร์ของเราทั้งหมด 10 กว่าท่านนะ15 17 ประมาณ 17 ท่านนะประมาณเนี้ยคือมากันแบบเป็นเพื่อนของโกโก้นะฮะพวกเพื่อนๆกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันนะฮะลักษณะที่พักเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะลักษณะนี้แต่เดี๋ยวเราได้ตรงฝั่งนู้นที่มีสไลเดอร์นะฮะที่มีสไลเดอร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักเราเป็นแบบไหนนะจ๊ะ และนี่นะครับเราได้ในส่วนของห้อง 706 นะฮะคุณโกโก้ นะก็จะมีอะไรคะด้านหน้านี่มีเปล
ก็จะมีเปล แล้วก็ตรงมุมนี้ก็จะมีสไลเดอร์สามารถเล่นได้
ฮะ สไลเดอร์ นะฮะแล้วก็
เป็นสะพานกลางน้ำ
ฮะ
ยาวไปสุดนู่น
นู่นนะฮะแล้วก็จะเป็นวิว
สวยมาก
ลักษณะนี้อันนี้คือด้านนอกนะครับ
น้ำดูน่าจะแรงและเย็น น่าเล่นมากเลย
ได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะห้อง706ที่เราได้นะครับเป็นเตียง King Size Double King Size นะครับก็เข้ามาก็ลักษณะนี้มีผ้าเช็ดเท้าให้ Double King Size นะฮะมีผ้าเช็ดตัวนะฮะผ้าเช็ดตัวก็ The Florence Resort นะฮะเรียบร้อยมีลักษณะนี้นะคะมีเตียงในบนเตียงนะฮะก็จะมีแก้วแล้วก็น้ำดื่มนะฮะเป็นเตียงไม้กลางคืนนอนหัวจะโขกได้เลยเนี่ยทุกคนแล้วก็มี Air Condition นะฮะมี Air Condition ไม่พอก็จะมีพัดลมให้ด้วยนะฮะห้องน้ำประตูก็เป็นลักษณะพับเปิดปิดลักษณะนี้นะฮะเข้ามาด้านน้ำห้องน้ำด้านในก็จะมีที่อาบน้ำนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะมีล้างหน้ามีชักโครกนะฮะถังขยะให้เรียบร้อยนะฮะเป็นไงบ้างคะคุณโกโก้ลอง recommend หน่อยโอเคไหม
ดีค่ะ
คนละเท่าไหร่นะ
อ่า
แพ็กเกจ
วันนี้ วันนี้เรามาเราจองกันวันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจว่าวันธรรมดาจะราคาเท่าไหร่แต่ที่เราจองแพ็กเกจมาคือคนละ1,200 บาท
คนละ 1,200 บาทรวมอะไรบ้าง
ก็จะรวมเป็น บุฟเฟ่อาหารเช้าอาหารเย็นแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมล่องเรือแพ เป็นเรือแพไหลเขาเรียกนะ
แล้วก็แพไหลที่เขาทิ้งเราใช่ไหมแล้วให้เราแบบไหลมาเรื่อยๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะคะเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูลักษณะนี้นะคะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวขอไปทำกิจกรรมก่อน ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ ไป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 
ดูเบาจัง
เบาแล้ว ลอยไปได้ลอยแล้วก็จับเชือกไง เขามีเชือกไว้นะตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแพกันนะครับก็ มีแพลักษณะนี้มารับนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาอย่างนี้นะคะ นั่งนอกๆก็ได้
ก็ต้องเอาแมสนะ เอาไหม
ฮะ
เอาชูชีพนะ
เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ล่องแพกันนะคะเป็นไงบ้างคะหนุ่มขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> เอาต้องพูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาจีนเนี่ยลูกครึ่งมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่คนไทย นะฮะเดี๋ยวก็เขาจะบอกว่าฟิวชั่นเนี้ยนะคะจะเป็นฟิวชั่นที่ให้ทุกท่านนะคะลงไปในน้ำแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยให้เราล่องแล้วก็กลับไปที่โรงแรมทางด้านนู้นนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในส่วนของการล่องเรือเนี่ยมันจะไปเอาตัวล่องเป็นเหมือนเรือไปเนี่ยมันจะทำยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็มีเรือหางยาวนะคะลักษณะนี้นะครับเรือยาวลักษณะนี้นะครับพาล่องไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาจะทำยังไงกันนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่เราตื่นมาอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งบรรยากาศของ รีสอร์ทที่เราตื่นมาที่ The Florence Resort ที่กาญจนบุรีนะฮะก็บรรยากาศก็มีหมอกนะ ลักษณะนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเราดูดิ แล้วทุกคนลองฟังเสียงนกเสียงน้ำนะ นี่ค่ะ มันบรรยากาศดีอะ แล้วก็มีละอองหมอก แบบ เล็กๆนะครับ กับบรรยากาศเช้านี้เนาะ สดชื่น เดี๋ยวเราไปอาบน้ำทานอาหารเช้ากันดีกว่านะจ๊ะทุกคน สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ เมื่อวานเราลืมรีวิวอาหารเย็นเพราะว่าคนมันเยอะมาก เราก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นซุป เอาข้าวมันไก่นะฮะ แล้วก็จะมีแพนเค้ก แล้วก็จะมีหมูกระทะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กระทะค่ะ
ไข่กระทะนะฮะ ไม่มีออมเล็ตนะคะ ขนมปัง เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่านะคะ ว่าทานอะไรขนมปังค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาที่เราไปทานอาหารเป็น American Breakfast เนี่ยเขาจะมีในส่วนของเนย กับในส่วนของแยมที่เป็นสตรอเบอรี่หรือเบอร์รี่มาให้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทานแบบเยอรมัน เขาจะต้องทาในส่วนของเนยลงไปก่อน แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะทาด้วยสตรอเบอรี่หรือเบอร์รี่ลงไป อันนี้จะเป็นการทานขนมปังแบบเยอรมันนะครับ แต่ถ้าเป็นการทานขนมปังแบบอเมริกาเขาก็จะทานแค่ เนยอย่างเดียว หรือสตรอเบอรี่อย่างเดียว เขาก็จะไม่ค่อย mix กันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นความรู้ในการทานอาหารเช้านะทุกคน
กินไม่หมดหรอก
เอาไก่ปะเอาไก่ปะ
แกะเลย
ให้เขาไปใบหนึ่งเขาจะได้ใบโลโก้สองใบส่วนกันอีกหนึ่งใบ
แต่ว่าของพี่มันจะเยอะ
อืม
มันบอกใกล้ๆไง
ไม่ใช่หมายถึงลงไปข้างล่างหรือเปล่า สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ กำลังที่จะถึงจุดคัดกรองนะฮะ ครับผม เดินขึ้นมาตรง ลานจอดรถประมาณ100 เมตรเราก็จะเจอ รางรถไฟนะฮะแล้วจะเจอเจ้าแม่ศาลเจ้าแม่ด้านบนด้วยนี่ค่ะ รางรถไฟ ที่เขาเอามาทำ แล้วไปถึงก็จะเข้าจุด น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ และนี่เราก็มาถึงน้ำตก ไทรโยคน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือ ฟิวชั่นของน้ำตกค่ะ เฮ้ยมันแบบมันโอเคอ่ะ
ไหล
มันเป็นตะไคร่หมดเลยนะเนี่ย
เสียงลื่น
คนเยอะมากเลยอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะคุณ
ตลกขบขันค่ะ
น้ำตกที่นี่มันที่มันโอเคนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
ขายหัวเราะ โอ้ยเดี๋ยวจะไม่ใช่
จุด signature ของมันใกล้จะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะตอนนี้เรามาถึงน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วนะคะโอ้โห นี่น้ำตกชื่อไทรโยคน้อยนะคะอันนี้คือของขวัญต่างๆแล้วก็เป็นที่วางของของคนด้วยนะคะ พอมาถึงปุ๊บนี่ฮะทุกคน สิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะ คือ น้ำตกไทรโยคน้อยที่คนเยอะมาก นะฮะ เขาก็จะทำเป็นที่ให้คนแบบขึ้นไปได้นะฮะ
มีบันไดตรงนั้น
มีบันไดด้วยทำบันไดไว้นะฮะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ปราสาท อะไรคะ
หินพนมรุ้ง
ไม่ใช่อยู่ที่ปราสาทเมืองสิงห์นะฮะที่จังหวัด กาญจนบุรี เราก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเข้ามาได้นะครับ ซื้อตั๋วราคาคนละ20 บาทค่ารถ50 บาทอันนี้เป็น ประติมากรรมหินทรายตาครุฑนะคะที่ยังอยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปชมมิวเซียมด้านในกันก่อนนะทุกคนนะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะ ขออนุญาตเดินดูหน่อย อันนี้เป็นฐานรูปของ ฐานรูปเคารพนะฮะซึ่งเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า อันนี้คือสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่นะมันโอเคมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปใน มิวเซียมนะครับคืออาคารจัดแสดงวัตถุโบราณ อันนี้คือ อันนี้เป็นรูปจำลองนะ แต่เดี๋ยวเราไปดู น่าจะไม่อยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือยังเจออุปกรณ์ที่อยู่นะคะ นี่ไง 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 นี่คือไฮไลท์ ชิ้นส่วนของเทวรูปนะฮะ ซึ่งเป็นอันเนี้ยที่มาจากบายนน่ะ ที่เขมร ซึ่งมีมาอยู่ที่นี่ เขาก็เลยคาดการณ์ว่าที่นี่มาจากเขมร ก็คือเป็นยุคของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อ่ะ จากขอมจากเขมรน่ะ มามันก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันตรงนี้
เอามาเหรอ
ไม่ใช่เอามาก็คือมาสร้างที่นี่ด้วยไง เป็นเครือเดียวกัน
เป็นญาติกัน
อันนี้คือส่วนของจมูกนะฮะ อันนี้ส่วนของใบหู ที่ยังหลงเหลืออยู่นะ และเราก็เดินเข้ามากันที่ปราสาทที่เป็นปราสาทที่เป็นเมือง เขาเรียกว่าปราสาทเมืองสิงห์นะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ก็เป็นแหล่งที่มาจากนครวัดนครธม มาจากพนมรุ้ง มาจาก แล้วก็มีเหมียว แล้วก็จากปราสาทหินพิมายพวกนี้นะครับ ที่เดียวกันทั้งหมดเลย ขออนุญาตเข้าไปถ่ายรูปด้านในนิดหนึ่งนะครับ กับปราสาท โอเค ไปดูกัน และตอนนี้นะครับ เราถึงกันที่ปราสาทเมืองสิงห์ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในปราสาทกันนะคะทุกคน โอเค นะครับ เข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็จะเจอเป็นศิลาแลงอย่างนี้นะครับ
ก็ประตูเล็กนะ
ใช่ คนสมัยก่อนตัวเล็กมั้ง ฮะ
ตัวใหญ่สิ
ตัวเล็ก
ใหญ่
เล็ก ตัวเล็ก พอเข้ามาด้านในก็จะมีต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ กาลเวลาของเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็นะฮะ เราก็ห้ามขึ้นในโบราณสถานบนนี้นะฮะ เราขออนุญาตไปดูไว้ก่อนนะฮะ ทุกคนนี่ค่ะ และนี่นะครับก็คือปราสาท <laughs> เมืองสิงห์นะฮะ โอเค และนี่ก็เป็นทริปที่การเดินทางของเราที่มาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือเราพาคุณไปทั้งแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแคว พาไปปราสาทเมืองสิงห์ที่เราอยู่ พาไปล่องแพ พาไปช่องเขาขาด ใครอยากมาเที่ยวก็ตามรอยเอกกี้มาเที่ยวได้นะจ๊ะ สำหรับทริปนี้จบแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ทริปนี้ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางด้วยกันทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ